สวัสดีค่ะนัทจะพามาแนะนำนะคะ H-Cape Serene นะคะ บางนาสุขาภิบาล 2 ค่ะ โครงการที่นี่นะคะ สงบและก็ร่มรื่นมากๆค่ะ ทำเลที่ตั้งนะคะ อยู่เส้นถนนสุขาภิบาล 2 ค่ะ ซึ่งจะใกล้กับถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็นไข่แดงเลยค่ะ อยู่นะคะ เส้นที่จะเดินทางนะคะ ไปอ่อนนุชพัฒนาการนะคะ พระราม 9 ลาดกระบังนะคะ หรือว่าจะไปเส้นนะคะ บางนาตราดได้นะคะ ใกล้สุวรรณภูมิด้วยนะคะสำหรับที่นี่นะคะเป็นโครงการที่มีจำนวน 250 หลังนะคะ บ้านเนี่ยค่ะจะเนื้อที่อยู่ที่ 50 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านอยู่ที่ 187 ตารางเมตรค่ะ ถนนหน้าบ้านนะคะ มีขนาดกว้างค่ะ ตรงนี้นะคะ 8-9 เมตรนะคะ ห่างจากตัวบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ เข้ามาในส่วนบ้านนะคะ ในบ้านนะคะก็สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ บ้านโครงการนี้นะคะ จะอยู่ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านด้านในกันค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกค่ะก็เป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ ก็สามารถตั้งโซฟาได้นะคะ โต๊ะรับแขกตรงจุดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวบ้านนะคะก็จะมีกระจกนะคะ ด้านข้างของตัวบ้าน ตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะออกไปนะคะ นั่งเล่นด้านข้างได้ค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของรับประทานอาหารค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีครัวนะคะที่ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีเตาให้นะคะ มี hood ค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นแบบ 4 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะตัวผนังบ้านค่ะ ก็จะเป็นวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างตรงนี้ก็จะเป็นผนังอิฐมวลเบาค่ะ ที่นี่นะคะจะมีห้องนอนชั้นล่างค่ะ ห้องนี้ค่ะเป็นห้องนอนชั้นล่างหรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวห้องน้ำค่ะจะ connect กันนะคะ สามารถอาบน้ำได้นะคะ เพราะมีทำฉากกั้นอาบน้ำไว้ให้ค่ะ ขึ้นในบนชั้น 2 กันค่ะ ตรงนี้จะเป็นชานพักนะคะ ก็จะมีกระจกด้านนี้นะคะ ก็เป็นช่องแสงธรรมชาติค่ะ ข้างบนชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็น 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ บ้านหลังนี้เราจะขายเป็นบ้านเปล่านะคะ ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่ว่าจะมีแอร์ให้ 5 เครื่องค่ะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น 3 เครื่องนะคะ ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีทำนะคะ ฉากกั้นอาบน้ำนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ห้องที่2นะคะเป็นห้องด้านหน้านะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นวิวหน้าบ้านค่ะ ก็จะมีกระจกทั้งสองด้านนะคะ ให้ลมนะคะหรือให้แสงนะคะ พัดเข้ามาได้นะคะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เป็นห้องนอนรองนะคะ ก็สามารถวางเตียงจริงๆวางเตียง3ฟุตครึ่งก็ได้นะคะ5ฟุตก็ได้ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันของห้องนอนรองนะคะ ทั้ง2ห้องค่ะ ที่นี่นะคะอย่างที่บอกนะคะเป็นหลังริมด้านในนะคะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวค่ะ และโครงการที่นี่ก็ถือว่าสงบแล้วก็ร่มรื่นนะคะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนะก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ มีฟิตเนสนะคะสวนสาธารณะแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบบ้านหลังนี้นะคะ โครงการ H Cape Serene บางนาสุขาภิบาล 2 ค่ะทำเลใกล้สุวรรณภูมิค่ะ ใกล้บางนานะคะ พระราม 9 แล้วก็พัฒนาการค่ะ สามารถติดต่อนัดมาได้นะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะทักแชททักไลน์โทรสอบถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ